เสือโคร่เสือโคร่เป็นสัตว์ระทูนแมวที่มีขนาดค่อนข้างใหญ่ส่วนใหญ่อาศัยอยู่ในป่าทุ่งหญ้าหรือใกล้แหล่งน้ำมักออกล่าเหยื่อเพียงลำพังโดยมักจะล่าพวกวาวหมูป่าหรือสัตว์ที่มีขนาดใหญ่กว่ามันถ้าจะเป็นโดยการซุ่มย่อกเข้าหาเหยื่อวิ่งไล่ตะครุบและกัดเหยื่อด้วยคนเชี่ยวและฟันกรามอันแข็งแรง เสือโครองแต่ละตัวจะมีลายที่ไม่ซ้ำกันเช่นเดียวกับลายนิ้วมือของมนุษย์ปัจจุบันเสือถูกล่าอย่างผิดกฎหมายเพื่อนำไปทำเสื้องนังและเป็นความเชื่อในการทำยาบำรุงกำลังของผู้ชายไทเกอร์ไทเกอร์เป็นส i ย g e s ธุ์แมวที่มีขนาดใหญ่ที a สุดในโ l กที่ s ีฟันแบบส e นัขมาก l ี่สุ They are endangered throughout the ranges, and about 3,500 tigers remain in the wild. In some areas, including much of Southeast Asia, tigers are still in crisis and declining in number. They have adapted to live in diverse environments of forests, grasslands, swamps, and even frozen areas. Tigers hunt alone at night. Prey on a variety of mammals such as deer, wild and capable of taking prey larger than themselves. Their very way of taking down the prey is to launch their canine teeth at the animal's neck and hold on tight with their powerful jaws. Tigers are strong swimmers, but less tolerant of heat than other large cats, which may explain why. They appear to enjoy mating. Unfortunately, tigers are killed illegally by humans for their skins and genital organs, believing it would revive men's libido. ชดยที่กรามกาชาววิชของสันนานวอกว่าทุกท่านจะได้รับความรู้และความประทับจจากชวของเรานะคะต่อรู่จากที่นดกปนนัตรวจสอบสถิติสัมภาณะนอกระบบ้านกระทบให้เรียบร้อยท้งหมดหนังจากนี้ทานสามารถไปรับชมการแสดงเทนเซอรโชว์และนักบวชคอนเสิร์ได้โดยเราจะเปนการ30นาทีค่ะออกสายงานเดินออกด้านทางของคุณผู้ชมที่เรับชมการแสดงค่ะดิชิทลบิ๊กบีบียู่อนแอนด์คเมอร์สอมออฟโชว์ที่เช็คตัวที่เก็ต